ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ ดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณขึ้นมาบนเวทีค่ะ เพื่อกล่าวถึงวิสัยทัศน์ของอาเซียนค่ะ
Now, ladies and gentlemen, please welcome Dr. Surin Pitsuwan ค่ะ
What do I have to say?
What do you have to say?
ขอบคุณครับคุณชฎาพรกับคุณเรวดี ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ใช่จังหวัดสิกรุงเทพมหานครนะฮะผมมาจากต่างจังหวัด ท่านอดีตเอกอัครราชทูตท่านผู้แทนจาก ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ ท่าน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ขาดคสช.อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันพิเศษ ในแง่ที่ว่า ซีอาเซียนแห่งนี้ ได้กรุณา อ้าแขนรับ กิจกรรม ที่สร้างความรู้สึก เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความรู้สึกผูกพัน ระหว่างชาวอาเซียนคนอาเซียนด้วยกัน ซีอาเซียนนี้ เขาตั้งใจที่จะให้เป็น incubator ที่จะสร้างนักธุรกิจรุ่นใหม่ เพื่อที่จะออกไป บน landscape ของอาเซียน ทั้ง10เศรษฐกิจ ทั้ง600กว่าล้านคน ทั้งเกือบ5ล้านเกือบ 2.5 ล้านล้านดอลลาร์ GDP รวมกัน ของทั้ง10ประเทศนี้ อาเซียนเป็น บ้านหลังหนึ่ง ที่สร้างขึ้นมา โดยคน หลายรุ่นหลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่ปี 2510 เป็นต้นมาปีนี้เป็นปีที่ 58 แล้วก็ผ่านประสบการณ์ผ่านวิกฤตการณ์ผ่าน การทดสอบมามากมาย มาถึงวันนี้ อาเซียนกำลังจะเข้าสู่ การเป็นประชาคม จากการเป็นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นความคิดของท่านถนัดคอมัน เมื่อ 58 ปีที่แล้ว และค่อยๆ evolve ค่อยๆวิวัฒนาการมาจนกระทั่ง จะออกมาเป็นประชาคมปลายปีนี้ คนหลายๆรุ่นในอดีต สร้างประติมากรรมนี้เสร็จแล้ว สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นคือคนหนุ่มสาวต้องเข้ามา มาจับจองพื้นที่ มาใช้โอกาสนี้ มาเอาประโยชน์จากโอกาสนี้ คือ landscape ของอาเซียนที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอาเซียนคือ architecture ที่สร้างไว้สำหรับคนรุ่นใหม่ ซีอาเซียนต้องการสร้างคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะออกไปบนตลาดอาเซียนขึ้นเวทีอาเซียน อาเซียนสร้างมาเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่จะต้องมาใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ร่วมกับคนอื่นๆอีก 9 ประเทศ และต่อเนื่องไปอีก 6 คืออาเซียนบวก 6 คือจีนญี่ปุ่นเกาหลี อินเดีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เกือบครึ่งหนึ่งของมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นจะต้อง celebrate ไม่ใช่ความสำเร็จในอดีต I don't think we want to celebrate the success of the past 58 years. But we have to take this opportunity as we go into the ASEAN community to look into the future with confidence, with optimism, with courage. And who would represent those three words? Hope, optimism, and courage better than the younger generation, better than the children of ASEAN. อาเซียนเป็นประชาคมที่ very เยาว์วัยฮะ ประชากรอาเซียน 600 ล้านเนี่ย อายุโดยเฉลี่ยต่ำกว่า 45 เพราะฉะนั้น we are looking into the future with hope, with optimism, and with courage. อาเซียนสร้างอยู่บนสามเสา เสาที่หนึ่งคือการเมืองและความมั่นคง ถ้าไม่มีความเข้าใจระหว่างกัน ถ้าไม่มีความราบรื่นระหว่างกัน ถ้าไม่มีความปรองดองกัน ทั้งภายในและภายนอก เราไม่สามารถที่จะสร้างประชาคมนี้ได้ มีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้าน มีปัญหากับประเทศที่ต่อเนื่องกับอาเซียน เรื่องทะเลจีนใต้ เรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เรื่องที่เกี่ยวกับ global warming ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยมันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับคนมากกว่า 600 ล้านคนของอาเซียน เพราะฉะนั้น political and security ต้อง take care Those issues ซึ่งนำไปสู่ instability and insecurity of the region เพราะไม่มีใครมาลงทุน ไม่มีใครมาซื้อ ไม่มีใครมาขาย ไม่มีใครมาเที่ยว ปี100กว่าล้านคนที่เข้ามาในอาเซียนเนี่ยเขาจะรีรอ ถ้าหากว่าเรามีภาพของความไม่มั่นคงในภูมิภาคนี้ Nobody want to come อันที่หนึ่ง อันที่สองคือ economic community ของอาเซียน อย่างที่ผมเรียนเนี่ยถ้าเป็นประเทศเนี่ยอาเซียนมีรายได้รวมกันรายได้ประชาชาติรวมกัน GDP รวมกันเป็นอันดับ 7 ของโลก อีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ยจะโตกว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่น อีก 30 ปีข้างหน้าจะโตกว่าเศรษฐกิจของ the United Kingdom ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ได้กำหนดไว้ได้วางแผนไว้ เราได้ยิน AEC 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 บ่อยที่สุด เพราะมันเซ็กซี่ที่สุด มันเป็นเรื่องของการลงทุน มันเป็นเรื่องของการซื้อการขาย มันเป็นเรื่องของการจ้างงาน มันเป็นเรื่องของบัญชีของเราในธนาคาร มันเรื่องของรายได้ มันได้ยินบ่อยที่สุด และเป็นเสาหลักที่ทุกคนให้ความสนใจ โลกให้ความสนใจ เพราะต้องการที่จะมาลงทุนมาซื้อมาขายบน landscape ของอาเซียนนี้ But the third one ซึ่งคือเรื่องที่เราทำกันคืนนี้ คือ socio-cultural community หรือ pillar เสาหลักที่เป็นเรื่องสังคมและวัฒนธรรม คน 600 กว่าล้านคนใน 10 ประเทศ หลากหลายที่สุด ไม่มีพื้นที่ตรงไหนในโลก ประมาณ 5% ของผิวโลก 10% ของประชากรโลก ไม่มีตรงไหนมุมใดในโลกที่จะหลากหลายเท่าพื้นที่อาเซียน ประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดอินโดนีเซีย ไม่ใช่ซาอุดิอาระเบีย ไม่ใช่ปากีสถาน ไม่ใช่ประเทศตุรกี No, it's Indonesia. ประเทศแคทอลิก คริสเตียน คริสตัง ประเทศเดียวในเอเชีย The Philippines is here. ประเทศที่เป็นพุทธเถรวาทต่อเนื่องกัน 4 ประเทศ พม่า ไทย ลาว เขมร รวมไปถึงตอนใต้ของจีนด้วย อยู่ตรงนี้ ขงจื้อ เต๋า ซ่อนแทรกอยู่ในวัฒนธรรมอารยธรรมวิถีชีวิตของคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พราหมณ์ก็อยู่ที่นี่ ฮินดูเกาะบาหลีทั้งเกาะ 98% ยังเป็นฮินดูอยู่ เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่หลากหลายมากๆ แต่การที่จะสร้างประชาคมเนี่ยเราต้องให้คน 600 กว่าล้านเนี่ยรู้จักกัน เกื้อกูลต่อกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน respect ในความแตกต่างนี้ ไม่ให้ความแตกต่างนี้กลายเป็นปัญหาของการที่จะรวมตัวกันอยู่กันเป็นประชาคม That's one community นั่นคือสิ่งที่เราต้องการในที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำกันคืนนี้ องค์กรต่างๆเหล่านี้ พูดง่ายๆว่ายอมรับแล้วว่าอาเซียนคือตลาดของเขา อาเซียนคือบ้านของเขา อาเซียนคือเวทีของเขา อาเซียนคือ สิ่งซึ่ง เขา ถือเป็นเป้าประสงค์และวิสัยทัศน์จะต้องเดินไปให้ถึง ไม่ว่าจะเป็น PTT SCG Bangkok Airways ผมไม่ได้ถูกจ้างให้มา <laughs> เอ่ยชื่อทั้งหมดนะ Air Asia Canon CPN ใครอีกอะ มหาลัยรังสิต ท่านทูตมา SCB CIMB ไทย ออมสินทิพย์ประกันภัยไทยเบฟมาลี และอีกมาก อาเซียน integration บูรณาการ ท่านสปชท่านสนช มันเกิดขึ้นแล้ว Air Asia คืออาเซียน CIMB คืออาเซียน บางกอกแอร์เวย์คืออาเซียน PTT คืออาเซียน SCG คืออาเซียน ทั้งหมดเนี่ย ไทยเบฟลืมไป ไทยเบฟเจ้าของซีอาเซียนเนี่ย คืออาเซียน ทีนี้ การที่เราไป celebrate the children, celebrate the optimism of the children, celebrate the hope and the smiles of the children ก็หมายความว่า เราให้ความสำคัญ กับการที่เราจะ เดินหน้าเข้าสู่อนาคต ช่วย ให้รอยยิ้ม ที่มันแสนจะไร้เดียงสาและ innocent นั้นนะ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังเนี่ย รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอยากรู้เนี่ยให้อยู่กับเขาตลอดไปได้ไหม อย่าให้มันหายไปจากใบหน้า สิ่งที่ควรจะหายไปจากใบหน้าก็คือน้ำมูกนิดเดียว <laughs> ให้เขา healthy ให้เขามีร่างกายที่แข็งแรง สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่เราต้องการสร้างในประชาคมอาเซียน ประเทศไทยไม่มีทางเลือกครับ ไม่มีทางถอยหลังและไม่มีทางที่จะเบี่ยงเบนไปในทิศทางอื่นนอกจากจะเดินหน้าขึ้นเวทีอาเซียนด้วยความ มั่นใจ เตรียมตัว หลายคนรีรอ เรายังไม่พร้อม เรายังไม่มีความสามารถในการแข่งขันเพียงพอ You will never be ready if you want to be fully ready. We have representative from the Malaysian embassy, Indonesian embassy, all the embassies of ASEAN here. They all know Each of us will have to walk on this stage and make the best of it. Sector ไหนของ industry ไหนยังไม่พร้อมต้องช่วย SME ในประเทศไทย 2 ล้านราย ต้องออกไปสู่เศรษฐกิจของเพื่อนบ้าน อยู่ตรงนี้ไม่ทันการ แต่เขาออกไปไม่ได้เพราะ SME by nature by definition ด้วยคำนิยามของคำว่า SME เขาไม่มีทุน เขาไม่มีเทคโนโลยี เขาไม่มี administrative skill management skill เขาไม่มีข้อมูลที่จะออกไป เพื่อที่จะเอาประโยชน์จาก landscape ของอาเซียน สิ่งที่ต้องทำคือรัฐต้องไปหาข้อมูลให้เขา สิ่งที่ต้องทำคือรัฐต้องเปลี่ยนเอเจนซี่ของรัฐสถาบันของรัฐหลายอันต้องเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง ไม่ใช่นั่งอยู่ตรงนี้รอเข้ามาลงทุน แต่ออกจากตรงนี้เอาพวกเราไปลงทุนข้างนอก BOI ต้องเปลี่ยนบทบาท ธนาคารเพื่อส่งออกและนำเข้าต้องเปลี่ยนบทบาท สถาบันส่งเสริมองค์กรอะไรฮะในกระทรวงพาณิชย์ กรมส่งเสริมการส่งออกต้องเปลี่ยนบทบาท นี่คือสิ่งที่ต้องทำประเทศไทยเลี่ยงไม่ได้ ประเทศไทยต้องยิ้มรับและเดินขึ้นเวที พร้อมที่จะแข่งขันกับเขา เพราะท้ายที่สุดแล้วอาเซียนคือไอเดียของคนไทย ท้ายที่สุดแล้วท่านถนัดคอมันเป็นคนคิดคำนี้ขึ้นมา ท้ายที่สุดแล้วท่านถนัดเป็นคนเชิญเข้ามาประชุม เมื่อวันที่ 8 สิงหา 2510 เพื่อที่จะตั้งสมาคมแห่งนี้ และมันวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกว่านี่คือเสาหลักหนึ่งของเอเชีย not only Southeast Asia. Mrs. Clinton บอกว่าเป็น fulcrum ของ emerging architectures of cooperation in the entire region of East Asia เพราะอะไรฮะเพราะคนอื่นเขามีปัญหาระหว่างกันจากอดีตอาจารย์สุเนศยืนพยักหน้าอยู่เนี่ยจีนกับญี่ปุ่นไม่มีทางที่จะเชิญประชุมแล้วจะมากันอย่างสนิทใจ อินเดียกับจีนไม่มีทาง เกาหลีกับญี่ปุ่นไม่มีทาง เกาหลีใต้กับจีนไม่มีทาง แต่พออาเซียนเชิญประชุมทุกคนอยากมา because we threaten none, we welcome all.
นั่นคือจุดดีของอาเซียนคือมี convening power คุณดุรดีมาจากสำนักเลขาธิการยืนยิ้มอยู่นั่นนะเห็นด้วยป่ะ อยากให้ผมกลับไปเป็นเซลส์แมนของอาเซียนอีกทีใช่ไหม นี่คือจุดเด่นของอาเซียน เพราะฉะนั้นทุกคนอยากจะ converge on this space, on this stage เราอยู่ที่นี่เจ้าของเวทีนี้ ต้องทำหน้าที่เป็น ผู้ซึ่ง คอยประคับประคอง ให้มันเดินหน้าไปให้ได้ ปลายปีนี้เกิดแน่ เมื่อวันพุธเมื่อวันพฤหัสที่แล้วผมอยู่ที่ KL กับประธานอาเซียนคนใหม่ คือนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย นาจิบ มั่นใจแน่วแน่ เดินหน้า จะพาไปทุกคน และไปประกาศมาแล้วที่ดาโวส เมื่อปลายเดือนที่แล้ว ว่าอาเซียน is coming, we welcome all และทุกประเทศก็ยืนยันว่าอยากจะไม่มีส่วนร่วมกับอาเซียน เพราะฉะนั้น วันนี้ สิ่งที่เราทำคือ เรามาสะท้อน ความหวัง ตั้งแต่สมัยท่านถนัด ด้วยรอยยิ้ม ซึ่งจะบันทึกภาพที่เกี่ยวกับ พิธีกรรมพิธีการ การละเล่นของเด็ก ความไร้เดียงสาของเด็ก ความอยากรู้อยากเห็นของเด็ก ความหวังที่เด็กมีต่อโลกนี้ ต่ออนาคตนี้ ต่ออาเซียนนี้ ต่อสังคมของเขา สองเวอร์ชัน English เข้าใจว่าเป็นเด็กสาว จากบรูไน ไทย เข้าใจว่าเป็นเณร จากเขมร เป็นภาพที่สะท้อน ถึงบุคลิกภาพของอาเซียนที่หลากหลาย สะท้อน ความหวัง สะท้อนความกล้า สะท้อนความใคร่รู้ สะท้อน curiosity ของเด็ก ถ้าเราสามารถที่จะรักษาคุณสมบัตินี้เอาไว้ได้ กล้า optimistic, curious แล้วก็ innocent ด้วย คือไม่เห็นใครเป็นภัย ไม่เห็นใครเป็นศัตรู ทุกคน ควรจะเป็นเพื่อน ทุกคนควรจะเป็นมิตร อาเซียน community มีความหวัง ขอบคุณมาก ๆ ที่ท่านมาร่วม ในการ launch หนังสือฉบับนี้ ซึ่งสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เขาลงทุนลงแรงมากมายโดยที่ไม่มีผมไปแนะนำใด ๆ ทั้งสิ้น อยู่ ๆ ก็รู้ว่าคิดตรงกัน อาเซียนสถาบันอาเซียนศึกษาที่จุฬาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกัน แต่อยู่ ๆ บอกว่า ช่วยเขียนคำนำให้ได้ไหม แค่นั้นเอง ต้องการจะ launch วันวาเลนไทน์แต่วันวาเลนไทน์ตรงกับวันเสาร์มันก็เลยยากหน่อย <laughs> ต้องการจะใช้ท่านทูตทั้งสอง ต้องการจะใช้วังสรานรม เพราะตรงนั้นคือวันที่ลงนามข้อตกลงเรื่องอาเซียน แต่โทรศัพท์ไปถามบอกว่ายังไม่พร้อม ที่จะรองรับรอยยิ้มนี้ ก็มาขอคุณพิเชษกับดรการดี ว่าซีอาเซียนพอที่จะเป็น host สำหรับคืนนี้ได้ไหม ทั้งสองคนตื่นเต้น อ้าแขนรับ เพราะนี่คือภาพที่ผมเชื่อว่าซีอาเซียนที่นี่ก็ต้องการสะท้อนเหมือนกัน ว่ามันไม่ใช่การเรื่องนับดอลลาร์ นับบาท นับเปโซ ไม่ใช่เรื่องของการนับริงกิตแต่เป็นการรวบรวมสิ่งซึ่งเป็น human, the human face of ASEAN, not the money face of ASEAN, not the economic face of ASEAN, not the political face of ASEAN, but the human face with feelings, with sentiments, with hopes, with fears, with doubts, with optimism, with innocence. These are ASEAN. And I'm glad you're all here. And I think SEA ASEAN is off to a good start. And with SEA ASEAN, ASEAN SMILES also is off to a good start. I hope we will have other publications จากสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ เพราะมันยังมีเรื่องอีกเยอะแยะที่จะต้องทำที่จะต้องให้คนอาเซียนเข้าใจอาเซียน religious rituals, places of worship จะเป็นโบสถ์จะเป็นวัด จะเป็นสำนักสงฆ์จะเป็นเจดีย์หรือไม่ก็อาหาร why not cuisine of ASEAN หลายสิ่งหลายอย่าง แม้แต่พืชพันธุ์ของอาเซียน ดอกไม้ของอาเซียน นกของอาเซียน All these things are important to us. All these things are critical to us as a community, as human beings. นั้นดีใจที่ท่านบอกว่า the ways of life and ties that bind ASEAN วิถีชีวิตและสายสัมพันธ์ที่มันผูกพันอาเซียนเข้าด้วยกัน Not only dollars, not only baht, but also the smiles of our children. Good luck. Thank you very much ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านดรสุรินทร์มากค่ะ ค่ะ แล้วก็ถึงตอนนี้นะคะ เชื่อว่าทุกท่านคงจะอยากเป็นเจ้าของหนังสือ ASEAN Smiles นะคะ เรามีจำหน่ายในราคาพิเศษพร้อมกล่องเฉพาะในงานนี้นะคะ และท่านดรสุรินทร์ คุณรุ่งมณีบรรณาธิการ คุณอนุรัตน์บรรณาธิการฉบับภาษาอังกฤษ และช่างภาพทุกท่านนะคะ ก็ยินดีมอบลายเซ็นให้ในหนังสือให้ท่านเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ โอกาสแบบนี้มีไม่บ่อยนักนะคะ ที่จะได้หนังสือพร้อมลายเซ็นครบเซตเลยค่ะ
Now, Kun Chadaporn, we get to the main point of the event tonight. For those of you who wish to become proud owners of these beautiful ASEAN Smiles book, we have them on sales tonight. What's really special, though, is that you can have them autographed by Dr. Surin, the editor Kun Rungmani, Kun Anurat, the editor of the English version of the book, and any of the photographers whose amazing work are featured in the book.
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเรามีการประมูลภาพถ่ายกัน 20 ภาพนะคะ แล้วก็ขายอีก 80 ภาพในราคา 8,000 บาท รายได้นะคะก็จะไปที่องค์กรที่ช่วยเหลือปัญหาของเด็กและครอบครัวแรงงานอาเซียนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย และไม่ได้รับโอกาสทางการศึกษาค่ะ
Now, ladies and gentlemen, a gentle reminder that 20 of the best photos, some of the best photos, are on auction tonight. If you're interested, they're labeled with the purple ribbon, and you can let the ladies on the right-hand side know which one you're interested in. Don't forget, dig deep into your pocket for a good cause.